แล้วคันนี้นะก็จะเป็นคันที่ 2 ที่พี่ต่ายจะปล่อยนั่นเองก็สีนี้นะเรียกได้ว่าถูกใจหลายๆท่านเลยทีเดียวคันนี้เป็นของ FC จากอำเภอบ้านกรวดนะครับเป็นของคุณพี่อมรินทร์สวายประโคนซึ่งเมื่อวานมาจ่ายเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองก็เรียกได้ว่าวันที่รับจองลูกค้านะหัวร้านดีใจมากๆเลยเฮ้ยฉันได้จองแล้วได้จองแล้วพอมาดูใบจองเอาเฮ้ยเบอร์โทรลูกค้าไปไหนว่าลืมขอเบอร์โทรลูกค้าก็ต้องเป็นหน้าที่ของไฟแนนซ์แล้วฮะต้องวิ่งไปตามบ้านลูกค้าเองพร้อมกับเอาเบอร์โทรกลับมาให้พี่ต่ายนั่นเองนะครับคันนี้เป็นเจ้าตัว Cab 4 Hilander 1.9 เกรด Z เกียร์ธรรมดาสีดำนะครับตัวนี้มันชื่อว่า สีดำมันเป็นภาษาแคตตาล็อก Bavarian Mica ไหมโอ้ยชื่อยากเอาเป็นสีดำมันเอาดำดำไปเฉยนี่แหละเอาเป็นสีดำนะครับมาราคา 829,000 บาทนะ 892,000 บาทมาพร้อมกับไฟหน้าแบบพรีเมียมสุดๆเลย Isuzu Vision by LED แล้วก็ตัวนี้พี่ต่ายชอบตรงที่ เจ้าตัวไฟตัดหมอกมันเนี่ยมันเป็นหลอดไฟแบบ LED นะครับแล้วก็กระจังหน้าของ 2022 ของมันเนี่ยก็จะมีการเคลือบเคฟลามาให้ด้วยมันจึงทำให้ดูมีความสปอร์ตมากขึ้นนั่นเองลักษณะของเขี้ยวนะครับปี 2022 เขี้ยวมันจะสั้นลงนะครับที่เป็นโครเมียมเนี่ยด้านบนมันจะเป็นสีเทานั่นเองจากที่เคยเป็นโครเมียมทั้งหมดแต่ว่าที่คงเอกลักษณ์ของมันเนี่ยของความเป็น Isuzu ก็คือเจ้าตัวโลโก้ของ Isuzu นั่นเองเป็นสีโครเมียมนะครับนี่ด้านหน้าของมันแน่นอนแหละด้วยความที่มันเป็นเกรด Z นะครับดีกรีความหรูเนี่ยไม่แพ้ใครเลยมันจึงทำให้ดูหรูมากๆนะครับสำหรับเจ้าตัวเกรด Z คันนี้ 892,000 บาทนะครับเราจะได้มาเลยพร้อมกับเจ้าตัวระบบความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นเบรก ABS นะครับถุงลมนิรภัยคู่หน้าระบบช่วยออกตัวในทางลื่นออกตัวในทางลาดชันลงทางลาดชันและที่สำคัญนะครับเราสังเกตดูนะเราจะได้เจ้าตัว Max นะครับ18 นิ้วนี่ตัดภาพแบบปึ๊บๆเลยนะครับ Max 18 นิ้วมาจากโรงงานเลยนะพร้อมกับเจ้าตัวบันไดข้างตัวนี้ก็ถูกติดตั้งมาจากโรงงานเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวเราไปชมกันแบบใกล้ชิดสักนิดนึงนะดูไกลๆก็อาจจะมองไม่เห็นไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับเจ้าตัว Max ตัว Y นะมันจะเป็นลายสปอร์ตใหม่ของปี 2022 เลยมาในโทนของสีบรอนซ์เงินนั่นเองน็อตล้อของรุ่นนี้นะครับจะมีทั้งหมด 6 ตัวเรียกได้ว่าแข็งแรงทนทานมากๆเลยทีเดียวระบบเบรกนะครับด้านหน้าเขาจะเป็นเจ้าตัวดิสเบรกขนาดใหญ่นั่นเองแล้วก็ตัวยางนะครับเป็นยาง Bridgestone นะเป็นยางเรเดียนแบบไม่มียางในเบอร์ยางที่ใช้นะก็จะเป็นเจ้าตัว265 265 60 18 นั่นเองแต่ว่าถ้าจะเป็นไอ้เจ้าตัวยางของLDA ใช่ไหมมันก็จะเป็น 25565 นะตัวนี้จะเป็น 60 นั่นเองระบบการสะเทือนนะครับก็จะมาพร้อมกับเจ้าตัว coil spring นะบันไดข้างก็อย่างที่พี่ต่ายบอกไปมันถูกติดตั้งมาจากโรงงานแล้วแล้วโอ้ยแล้วสีเนี่ยโอ้ยสีดำนี่มันสนมมากๆเลยนะโอ้ยมัน เงาจริงๆเช็ดอีกรอบนึงนี่เงาตาแตกตัวกระจกมองข้างของเขานะครับก็จะมาพร้อมกับกระจกมองข้างที่มีไฟเลี้ยวแบบ LED ให้และที่สำคัญนะชอบตรงที่มันปรับแล้วก็พับด้วยไฟฟ้าได้นั่นเองโอ้สุดๆเลย Highlander นะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าหรูหรามากๆด้วยตัวหนังสือที่มันเป็นโครเมียม ใบปัดน้ำฝนแบบ built-in นะครับ เวลาที่จะยกเดี๋ยวเขาจะมีวิธีการยกต่างหากนะ เราไม่สามารถยกแบบประเจิดประเจ้อแบบนี้ได้ มันจะชนตรงนี้นะ มันจะเกิดความเสียหายนั่นเอง ยกแบบไหนเดี๋ยวมีคำตอบติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับ บานหน้า 60 ด้านข้าง 80 แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ กันศาสตร์ยังไม่มาขออนุญาตค้างไว้ก่อน ในตัวเกรด Z นะครับ ไม่ว่าจะเตี้ยจะสูงขอให้ฉันเป็น Z เถอะ มีสัญญาณการขโมยมาให้ ตัวมือจับนะครับ มันจะเป็นโครเมียม แต่ว่าพี่ต่ายก็ติดเจ้าตัวจานรองมือเปิดที่เป็นโครเมียมให้เช่นเดียวกัน นี่ เจ้าตัวล้อแม็กซ์ด้านหลังของเขานะครับ ด้วยความที่มันเป็นแม็กซ์จากโรงงานเนี่ย ก็ใช้ขนาดเดียวกันกับด้านหน้าเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวยาง Bridgestone 265 60 18 Max Sport นะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นแม็กซ์ด้านหลังของเขานะครับ ตัว ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยเอาตัดนิดหนึ่งเนี่ยตรงนี้นะครับ มันจะเป็นเนาะแกจะกระเด้งไปในนักหนาจ้าฉันซูมแค่ทีเดียวเอง ตัวนี้ที่พี่ต่ายกำลังให้ดูนะครับ มันจะเป็นเจ้าตัวเชสซีนะ ปีของปี D-Max นะครับ Gen 3เนี่ยเชสซีของเขาจะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนั่นเอง มันจึงทำให้มีความแข็งแรงทนทานระบบการสะเทือนนะครับ ของเขาเนี่ยมันจะมาพร้อมกับเจ้าตัวแหนบ3แผ่น ด้วยความที่มันเป็นตัวยกสูง ตัวแหนบจะถูกวางไว้บริเวณบนเพลาเนี่ยบนเพลาก็คือตรงนี้ตรงนี้นี่ เห็นไหมข้อดีของการวางไว้บนเพลาก็คือมันทำให้ตัวรถสูงขึ้นเวลาที่เราไปตรงทางต่างระดับนะครับ ที่มันเป็นตลุกคุคะอย่างนี้นะมันจึงทำให้ท้องมันไม่ขูดไปกับพื้นนั่นเอง แล้วก็ตัวยางอะไหล่ของเขานะครับ มันจะมาพร้อมกับยางที่มีขนาดไซส์ใหญ่ถึง 18 นิ้วเลยทีเดียวโอ้สุดยอดจริง ๆ ตัว ไฟเบรกนะครับของเขามันจะเป็น LED นะรุ่นนี้ แล้วก็ไฟท้ายด้วย โคมไฟของมันนั้นจะมีการรมดำมาให้ มันจึงเพิ่มความสปอร์ตให้กับเจ้าตัว Black Mica คันนี้ได้เป็นอย่างดีเลย เบยพูดภาษาอังกฤษนะอุ้ย <laughs> อันนี้ก็จะเป็นตัวกันชนท้ายของเขานะครับ มันเป็นกันชนท้ายแบบ built-in ถามว่าถอดได้ไหม FC หลายๆท่านถามถอดได้แต่มันต้องหาแผ่นใส่มาใส่คืน อันนี้ก็จะเป็นด้านท้ายโดยรวมของเขา มือจับเป็นแบบโครเมียมมีกล้องมองหลังมาให้ อันนี้ก็ถือว่าคงจะถูกอกถูกใจหลายๆท่านนะครับสำหรับเจ้าตัว Cab 4 Hilander 1.9 เกรด Z ราคา 892,000 บาท คันนี้เป็นของบ้านกรวดนะครับกำลังจะกลับวันนี้นี่เอง เอาไปดูด้านในกันไป ว่ามันจะหรูหรากันสักเพียงใด นี่แล้วก็หลาย ๆ ท่านนะครับ ชอบภาพแบบนี้ตอนที่เจ้าตัวรถ 4 ประตูรุ่นนี้มันเปิดประตูเปิดฝากระโปรงว่ามันดูเท่ดีนะ มันดูเท่ไปอีกแบบหนึ่งเลยทีเดียว และตอนนี้นะครับที่พี่ต่ายกำลังจะพาเข้าไปชมก็คือภายในของเจ้าตัว Cab 4 Hilander 1.9 เกรด Z เกียร์ธรรมดาสีดำนั่นเองนะ ก็ราคา 592,000 บาทนะครับด้วยความที่มันเป็นสีดำนะแผงข้างประตูมันเป็นสีดำมันจึงทำให้กลมกลืนกับเจ้ารถคันนี้มากๆเลยทีเดียวตัวนี้นะครับแผงด้านข้างประตูมีการบุนุ่มมาให้ด้วยหนังเดินด้วยด้ายสีเทานะครับสวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าจะเป็นเจ้าตัวสีดำเงาหรือว่าดำ piano black นั่นเองที่ใส่ขวดน้ำตัวนี้มันสามารถใส่ขวดน้ำที่มีขนาดใหญ่มากถึง 1.5 ลิตรว้าวนี่ไม่ต้องมีเอฟเฟกต์ฉันมาเอง <laughs> ประหยัดตังค์นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวลำโพงนะก็คือลำโพงของเขาเนี่ยมันมีมากถึง8ตัวนะเวลาที่เราเปิดเพลงฟังเพลงอะไรเงี้ยมันทำให้มีเสียงที่สมจริงสมจังมากๆนั่นเอง บันไดข้างนะครับอีกหนึ่งอุปกรณ์อำนวยความสะดวกง่ายๆนะครับเหยียบบันไดข้างตรงนี้แล้วก็ก้าวเข้าไปภายในห้องโดยสารเหยียบเจ้าตัวยางตัวนี้ไปเลยมันเป็นยางกันเปื้อนนะเข้าชุดเลยอันนี้ก็เรียบร้อยนั่นเอง โอ้มันมีแอร์ด้านหลังมาให้ด้วยนะครับก็ถูกใจหลายๆท่านเลยเอ๊ะทำไมไม่เอาถุงออกนอกหัวร้านไม่เป็นไรเนาะก็ตัวแอร์ตัวนี้นะครับมันมีมาให้ในเกรด Z ทุกรุ่นนะที่เป็น4ประตูไม่ว่าจะเป็นเตี้ยเป็นสูงมันมีมาให้หมดเลยที่ชาร์จแบตเตอรี่นะครับเนี่ยก็จะเป็น USB นะมีมาให้เช่นเดียวกันตัวนี้นะครับมันจะมาพร้อมกับที่แขวนสัมภาระนะรับน้ำหนักได้4กิโลช่องใส่เอกสารก็มีมาให้เช่นเดียวกันเอาไปดูบนหลังคากันนิดนึงหลังคาเนี่ยก็จะมาในโทนสีเทานั่นเองมีลำโพง surround sound มาให้ด้วยเรียกได้ว่าฟังเสียงเนี่ยโอ้ยดู YouTube นะครับผ่านโทรศัพท์เชื่อมต่อผ่านตัวนี้เสียงเครื่องบินรบยิงกันฟิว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 นะครับโอ้โหมันให้เสียงที่รอบทิศจริงๆนี่อันนี้ก็จะเป็นตัว ไฟนะครับไฟส่องสว่างห้องโดยสารมี2จุดนะตรงกลางกับด้านหน้านั่นเองตัดมานะครับตัดมาตรงนี้กันบ้างโอ้โห มันเป็นเบาะหนังที่มีความสปอร์ตมากๆเลยแล้วตรงนี้นะครับนี่มันจะเป็นที่พักแขนแล้วสามารถใส่แก้วน้ำขวดน้ำกระป๋องโค้กใส่ได้หมดเลยโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับแล้วเบาะมันพี่ต่ายชอบสวยมากๆเลย แล้วภายในห้องโดยสารมันกว้างเลยนะมันจึงทำให้เวลาที่เรานั่งเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนอิริยาบถต่างๆได้แบบสบายนะครับนั่งไม่อึดอัดนี่ตรงนี้มันก็จะมีตัวที่เราจับแล้วเข้าไปภายในห้องโดยสารมันแข็งแรงมากๆเลยนะนี่เราสามารถจับตัวนี้แล้วก็โยกเข้าไปในห้องโดยสารได้เลยไม่รู้จะพูดว่าอะไรนะครับแผงข้างประตูด้านหน้านะครับมันก็จะเป็นเหมือนฝั่งของผู้โดยสารนั่นแหละบุนุ่มเอ้ยนะครับแต่ว่ามันพิเศษตรงที่ว่าเจ้าตัวสวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าเนี่ยมันจะมีให้ทุกๆบานเลยนะคือฝั่งผู้ขับขี่ก็สามารถควบคุมได้หมดเลยเหมือนเป็นกัปตันเลยนะครับเขาให้ความสำคัญกับผู้ขับขี่นั่นเองตัวนี้นะครับมันจะมาพร้อมกับตัวที่พับกระจกมองข้างถ้าเรากดตรงนี้นะมันจะพับกระจกมองข้างเข้าหาตัวรถแล้วก็ถ้ากดตัวนี้มันก็จะกางออกนั่นเองตัวนี้จะเป็นตัวปรับกระจกมองข้างด้วยไฟฟ้าเลือกขวาเลือกซ้ายเลือกหัวเลือกซ้าย <laughs> แล้วก็ค่อยโยกเอานะครับนี่แล้วทีนี้นะครับตัดมาภายในห้องโดยสารที่เป็นด้านหน้าบริเวณเบาะของผู้ขับขี่นะครับเมื่อกี้เราเจอเจ้าตัวเบาะผ้าทรงสปอร์ตอันนี้ก็จะเป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตนะครับมาพร้อมกับหมอนรองศีรษะนะครับดีไซน์เรียกได้ว่าทันสมัยเหมือนรถสปอร์ตจริงๆเลยนะครับมี5ที่นั่งก็สปอร์ตมา5ที่นั่งนั่นแหละแล้วทีนี้นะก็มาพร้อมกับอีกหนึ่งเทคโนโลยีใหม่เทคโนโลยี Coolmax นะตัวนี้มันจะดีตรงว่าโอ้เวลาจอดตากแดดตากอะไรเงี้ยมันช่วยลดการสะสมความร้อนหรือว่าเวลานั่งไปนานๆนะครับหลังเรามันจะไม่ร้อนไม่ชื้นนั่นเองตัวด้านข้างมันก็จะเป็น มีปีกขนาดที่ใหญ่นะครับเวลาที่เรานั่งมันก็จะรู้สึกกระชับนั่นเองโอ้ยสุดยอดจริงๆเจ้าตัวเกรด Z ตัวนี้ตัวเก้าอี้ของเขานะครับฝั่งของผู้ขับขี่เนี่ยมันสามารถปรับระดับสูงต่ำนะนอกจากเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้แล้วมันตอบโจทย์ในเรื่องของตัวคนเราอ่ะพูดง่ายขาสั้นขายาวตัวเตี้ยตัวสูงนะครับก็ปรับกันเอานะตามใจชอบเลยอันนี้ก็จะเป็นเก้าอี้นะครับเอาที่นั่งดีกว่าไหมเรียกเก้าอี้ <laughs> จะเป็นที่นั่งฝั่งของผู้โดยสารนั่นเองแล้วนี้ไอ้นี่ไม่แกะออกสักทีขวางหูขวางตาจริงๆเลยยัดไว้ก่อนเอาตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่พักแขนนะมันจะมีบุนุ่มมาให้ด้วยแล้วตรงนี้นะครับที่ยัดเข้าไปเมื่อกี้มันจะเป็นกุญแจกุญแจก็จะมีการเขียนชื่อลูกค้าไว้ด้วยนั่นเองนะครับกันผิดคันนะ ตัวนี้นะครับมันมีการบุนุ่มมาให้นะในตัวเกรด Z แล้วก็เดินโดยด้ายสีเทาตลอดแนวเลยโอ้ยระบบความบันเทิงมันก็จะเหมือนเจ้าตัว LDA เมื่อกี้ใช่ไหมทุกคนมันจะเป็นหน้าจอ7นิ้วนะครับมีกล้องมองหลังมาให้แล้วทีนี้ แอร์นะครับไม่ว่าจะเป็น LDA พี่ต่ายชอบสุดๆคือมันใช้งานง่ายนะมันไม่มีปุ่มอะไรยุ่งยากซับซ้อนนะครับซึ่งอายุอานามของพี่ต่ายเนี่ยมันก็นะครับใกล้เข้าไปทุกทีละใกล้วัยรุ่นเข้าไปทุกทีละซึ่งชอบอะไรที่มันใช้ง่ายสะดวกสบายซึ่งตัวนี้ตอบโจทย์จริงๆตัวเกียร์โอ้โหมันเหมือนพวกเกียร์รถสปอร์ตนะมันพวกเกียร์รถเก๋งเห็นไหมมันหรูหราด้วยไอ้ตัวสีดำดำ piano black เนี่ยแล้วก็มีการหุ้มด้วยหนังมาให้แล้วกระปุกเกียร์มันก็สั้นนะมันดูเหมือนสปอร์ตสปอร์ตนะ มันเข้าเกียร์ง่ายนะมันเข้าเกียร์ง่ายแล้วก็ตัวเกียร์ตัวนี้นะครับให้อัตราทดที่ต่อเนื่องมากๆเลย1 2 3 4 5 6เรียกได้ว่าความเร็วไม่ตกไปเลย จะพูดอะไรต่อไม่เป็นไรลืม <laughs> หาคำไม่ได้เอ้ามาดูพวงมาลัยกันบ้างนะครับเจ้าพวงมาลัยตัวนี้เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับสปอร์ต3ก้านแบบ multifunction นั่นเอง Cruise Control มีให้นะครับเราสามารถควบคุมความเร็วได้จากเจ้าตัวพวงมาลัยเลยแล้วก็ด้านซ้ายก็จะเป็นตัวฟังก์ชันที่สามารถควบคุมเครื่องเสียงได้นะครับเราไม่ต้องละสายตาออกจากท้องถนนเพื่อมาเพิ่มเสียงลดเสียงให้กับเจ้าคันนี้นั่นเอง ไฟหน้า ปรับได้นะตัวนี้เอาไปดูเครื่องยนต์กันบ้างและแน่นอนแหละนะครับเจ้าตัวเกรด Z คันนี้บอกเลยนะครับไม่มีเครื่องไหนให้เลือกนอกจากเครื่องนี้เครื่องนี้มันเป็นเครื่องไหนกันเครื่องนี้มันจะเป็นเครื่อง 1.9 นะครับใน generation ที่ 2 แล้วตัวนี้นะครับ เขาเรียกว่ามันมีการปรับปรุงพัฒนาพวกซอฟต์แวร์พวกชิ้นส่วนต่างๆให้มันมีความเสถียรแล้วนะครับคือไม่ต้องทำอะไรแล้วมันโหมันใช้ได้ดีสุดๆเลยแหละประหยัดน้ำมันประหยัดภาษีนี่สไตล์เขาละ 1.9 1,900 ซีซีให้แรงม้า 150 แรงม้า เทอร์โบแปรผันนะครับ ลูกเบลเลอร์บล่ากันเลยทีเดียว เรียกได้ว่า เฮ้ย มา 110 ตัวแกออกมานี่มันก็วิ่งโอ้ยวิ่งออกมาแบบเร็วๆอะเร็วคิดภาพเร็ว แล้วทีนี้นะครับตัวแรงบิดของมันเนี่ยก็จะอยู่ที่ 350 นิวตันเมตร ขึ้นเขาลงเขาไม่ต้องห่วงนะครับ เขาไหนที่ว่าแน่ๆนะครับฉันไปได้แล้วกัน มันก็จะบอกแบบนี้นะสำหรับเจ้าตัวเกรด Z อ่ะตอนนี้ก็โมมาเยอะแล้วก็7โมง <laughs> 7:20แล้วอ่ะขอให้ FC ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆจริงๆไม่เจ็บไม่จนเดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ